จะช็อปด้วยหรือเปล่า
ช็อปค่ะ
ชัวร์
แน่นอน
แต่ก่อนหน้านั้นที่ไปเซนไดคราวนี้จะได้ไปเทศกาลทานาบาตะมัตสึริด้วย
อ่า
ใช่
ทานาบาตะซึ่งจริงๆแล้วจะเป็นวันที่ 7 ของเดือนกรกฎาคมแต่
7 เดือน 7ใช่ไหมคะ
ที่เซนไดคือเดือน 8 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นทานาบาตะนี้เป็นเทศกาลอะไรเหรอคะ
เทศกาลว่า
อ่า
ทานาบาตะมัตสึรินะคะ เป็นเทศกาลเจ้าหญิงทอหูกใช่ไหมคะ กับชายหนุ่มเลี้ยงแกะค่ะดู
ค่ะ
ครับ
เชี่ยวชาญเพราะว่ามาจากเรื่องคู่กรรมเหมือนกัน
แน่ อ๋อใช่ใช่
อังสุมารินเหมือนกันนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะในคู่กันนี่รู้สึกว่า
เป็นนัตสึใช่ไหมคะนัตสึมัตสึริเทศกาลฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ใช่เป็นอะไรอ่ะก็คือทั้งสองนะคะมาเจอแค่หนึ่งวันในหนึ่งปี
มาเจอกันแค่หนึ่งวัน ค่ะบนทางช้างเผือก
แหมดูในละครนี่เป็นอังสุมารินเกลียดญี่ปุ่น
ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
มากๆทำไมตอนนี้รักหลงรักญี่ปุ่นแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็พอไปปุ๊บก็หลงรักปั๊บเลยค่ะ
แหม
ก็เพราะว่าหลงรักชายญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ
โกโบริใช่ไหมครับอ๋อนะฮะหนูนานี้ทั้งร้องเพลงทั้งเล่นละครเล่นหนัง
ก็เลยค่ะ
ทุกศาสตร์เล่นละครเวทีด้วย
ค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุดครับในศาสตร์ต่างๆในเกี่ยวกับการละครหรือว่าอะไรครับ
ชอบไปญี่ปุ่นค่ะไม่เกี่ยว
ชอบไปเยอะ
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่
แหม
โอเค ค่ะชอบทุกอย่างค่ะ ชอบจริงๆเราเลือกยากมากเพราะว่า จริงๆคือมันมีเสน่ห์ต่างกันร้องเพลงแล้วก็ คือแค่ร้องเพลงเป็นหนูนาธรรมดากับร้องเพลงบนละครเวทีก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่าถ้าร้องเพลงเป็นหนูนาก็เหมือนหนูนามาร้องเพลงให้ทุกคนฟังใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดร้องเพลงใน musical ละครเวทีก็คือ
ต้องเล่นใหญ่
หนูนาจะสวมบทบาท
อ๋อ
เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งมาร้องให้ทุกคนฟังไม่ใช่ตัวเองเป็นคนร้องแต่เป็นตัวละครร้อง
ครับ เป็นตัวละครตัวนั้น
ใช่ค่ะ
และต้องเล่นใหญ่ไปถึงคนที่อยู่หลังสุดด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ ละครก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นเล่นหน้ากล้องจะมีการเล่นเป็นธรรมชาติเล่นหนังก็ธรรมชาติขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะต่างกันค่ะชอบทุกอย่าง
เยี่ยมเลยครับอย่างนี้ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยกเลิกวีซ่าแล้วนะครับก็คนไทยไปเที่ยวง่ายขึ้นหนูนาอยากให้หนูนาชวนคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เหมือนไปเที่ยวกันง่ายขึ้นเพราะว่ายกเลิกวีซ่าอยากจะอวดนิดหน่อยว่าเป็นแก๊งสุดท้ายนะคะที่ได้วีซ่าญี่ปุ่น
นั่นแน่
<laughs> ไปเที่ยวครั้งสุดท้ายพอแก๊งเราปุ๊บเขารีบยกเลิกเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็สามารถไปเที่ยวง่ายแล้วนะคะสำหรับเราคนไทยนะคะการที่ได้ไปญี่ปุ่นก็คือเหมือนไปดูวัฒนธรรมเนาะแต่บางทีไปดูเราก็อาจจะไปแลกเปลี่ยนได้ด้วยเราก็ไปรับวัฒนธรรมเขามาแล้วเราก็สามารถนำวัฒนธรรมเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้เขาการที่เราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเยอะๆอาจจะเป็นการให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นว่าคนไทยเป็นยังไงเราอาจจะไปแนะนำว่าสถานที่ท่องเที่ยวไทยเป็นยังไงเป็นการเหมือน
โอ้
exchange กันมากกว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้านเขาแล้วให้ญี่ปุ่นบ้านเขามาเที่ยวบ้านเราด้วยอย่างนี้ค่ะก็อาจจะเป็นการอีกทางเลือกหนึ่งสนุกสนุกด้วยนะคะเพราะที่ญี่ปุ่นก็สวยด้วยค่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรที่ประทับใจไหมคะเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นหรือว่ากิจกรรมอะไรที่ญี่ปุ่นที่แบบประทับใจอะค่ะ
ประทับใจจริงๆประทับใจเยอะเลยนะคะทุกครั้งที่ไป หลายอย่างโดยที่บอกว่าจริงๆแล้วหนูนาเป็นคนชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากไม่ว่าจะเป็นมังงะธรรมดาหรือว่าสตูดิโอจิบลิก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่ที่ประทับใจมากๆอยู่แล้วไหนจะเป็นคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นจะใจดีมากถามก็ว่าใจดีถึงแม้ว่าบางคนอาจจะคุย
ใช่
เอาคนญี่ปุ่นเหมือนกันเหรอคะ <laughs> สวัสดีค่ะบางทีเราอาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพยายามแบบส่งภาษาใบ้อะเพื่อที่แบบจะช่วยคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบวัฒนธรรมธรรมเนียมเขาค่ะแค่ คนญี่ปุ่นเป็นคนที่เรียบร้อย มี
ค่ะ
tradition อะมี
มีวินัย
ค่ะแบบมีวินัยมากใช่ค่ะแล้วก็เวลาที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะ
วัฒนธรรมญี่ปุ่น
ทำออกมาได้ดีแล้วก็เรียบร้อยสวยงามทุกครั้งแม้แต่ การชงชาของเขาหรือแค่ห่อขนมอะค่ะห่อขนมของเขากว่าเราจะแกะได้ชั้นนอกชั้นในกระดาษอุ้ยสวยจังเก็บไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบทุกอย่างดูนิ่มนวลดูเป็นระเบียบดูเป็นกิจลักษณะมากสวยงามมากค่ะ
ครับคือบรรยายอย่างนี้นี่มันไม่เห็นภาพต้องไปเห็นของจริงใช่ไหมอืม
ใช่ต้องไปเห็นของจริงค่ะ